ว้าว ส้มตำครับส้มตำ ส้มตำนรกบ้าคลั่งนะครับ อ่าครับผมตำเสร็จแล้วนะครับตำแหลกบ้าคลั่งนะครับอ่าสูตรสไตล์ของผมนะครับส่วนตัวผมนะครับตำแหลกบ้าคลั่งนะครับใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเครื่องปรุงนะครับนะ เยอะแยะมากมายนะครับใส่ตำแหลกนะ คือ ใส่เครื่องปรุงแบบ แหลกๆนะครับอ่าโอเคหลากหลายอ่ะนะครับโอเคครับตำแหลกบ้าคลั่งโอเคครับเดี๋ยวนี้ก็อ่าจัดเตรียมไว้ อ่าสู่เพื่อนข้างบ้านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ อ่าครับนะวันนี้ผมก็จะมาทำสูตรเมนู รสเด็ดนะครับส้มตำบ้าคลั่งนะครับใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับนะก็ไม่ขอเอ่ยก็แล้วกันนะครับว่าใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับนะก็ผมก็จะตำเป็นครั้งรอบที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับอ่ากับเนื้อของ มะละกอนะครับผมก็ อ่าใช้อุปกรณ์ฝานนะครับนะพิเศษนะครับก็จะได้เส้นแบบนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็ สูตรพิเศษสำคัญอย่างเพื่อให้กลิ่นหอมด้วยนะครับผมก็ใส่ไอ้ตะไคร้ด้วยนะครับ อ่ะผมก็ซอยตะไคร้ด้วยนะครับแต่ก็น่าจะพอละนะครับความจริงก็น้อยไปนะครับปริมาณน้อยไปก็เอาปริมาณ กะระยะปริมาณพอดีพอดีนะครับ จะคลุกใส่ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็มะนาวก็ลูกใหญ่นะครับลูกเดียวพอนะครับเพราะมีลูกเดียวถ้าใครอยากจะเปรี้ยวมากๆก็ใส่สองลูกเลยนะครับลูกใหญ่ๆเงี้ยนะครับแต่เผอิญผมมีลูกเดียวนะครับก็ลูกเดียวได้นะครับ อันนี้เนี่ยผม ได้ คลุกเครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาเราก็มาพอคลุกผสมกันผสมกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็คลุกผสมกันเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ใส่ถุงมือยางอยู่นะครับนะก็ทำการคลุกเลยครับนะก็ นี่ครับที่เครื่องปรุง ในครกนะครับก็ ใส่ไปนะครับ ก็ใส่น้ำปลาแดกปลาร้านะครับด้วยนะครับอ่านี่นะครับก็ใส่ไป เดี๋ยวอ่า มะนาวนะครับก็บีบใส่ทีหลังนะครับ อ่าหรือบีบใส่ในครกเลยนะครับนะอ่า อ่านี่นะครับมะนาวก็ ลูกใหญ่เมื่อกี้นะก็ฝาน ก็ซอยเป็นกลีบแบบนี้นะครับก็ใส่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ครกก่อนนะครับเพื่อให้มีน้ำนะครับเพราะว่ายังมีเครื่องปรุงบางอย่างก็ยังอยู่ในนี้อยู่นะครับอ่าผมก็จะนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็ใส่นี้ไปเลยนะเพื่อความหอมนะครับ อ่าผมก็จะบีบใส่ ตรงนี้ในครกนะครับ อ่าแล้วก็ ผสมอย่างนี้ไปเลยนะครับ นี่ก็บีบใส่ตรงนี้แหละนะครับ อ่าถูกหลักอนามัยนะครับเพราะว่าผมใส่ถุงมือด้วยนะครับใส่ถุงมือพลาสติกนะครับถุงมือยางนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตบีบน้ำใส่ครกเนาะ อ่านี่ครับ ได้แล้วใช่ไหม ก็ น้ำมะนาวนะครับใส่ครกทีนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าได้ตามที่ต้องการแล้วก็ เทใส่เลยนะครับ อ่า ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราก็คนนะครับ คนก็ใช้ ฝ่ามือของเรานะครับที่อ่า ใส่ถุงยาง ถุงยางพลาสติกแล้วนะครับเราก็คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ เลยครับประมาณนี้นะครับ อีก <laughs> อย่างหนึ่งผมลืมใส่นะผมจะใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลอ้อยนะครับ น้ำตาลแบบไหนก็ได้น้ำตาลทรายน้ำตาล อะไรก็ได้นะครับใส่สักนิดหน่อยนะครับ อืม นี่ครับก็คลุกเคล้ากันแบบนี้นะครับนะ สูตรของผมเนี่ยตำส้มตำบ้าคลั่งนรกเนี่ย นรกบ้าคลั่งเนี่ยนะครับก็ <laughs> ตามแนวสไตล์ของผมนะครับผมเน้นความอร่อยและเน้นความหอมนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาอ่า ตะไคร้นะครับที่ผมซอยไว้เมื่อกี้นะครับใส่ด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ที่ซอยใส่เมื่อกี้นะครับก็ใส่เลยนะครับ นี่นะครับอ่า ก็ พอปริมาณพอน้อยนิดนะครับแต่ก็โอเคให้กลิ่นเขาได้หอมเฉยๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ใส่น้ำตาลลองชิมดูนะครับแค่นั้นนะครับอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับสักนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยว ย่างนะครับ อ่านี่ครับ อ่า ขออนุญาตครับ อือหือ เยี่ยม ใส่เครื่องปรุง อ่ารสดี นะครับ รสดีนะครับอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่น้ำ น้ำปลานะครับ น้ำปลาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ เพื่อความเข้มข้นนะครับแล้วก็อาจจะใส่ ซีอิ๊วนะครับนะนี่ผมสูตรผมผมใส่ซีอิ๊วด้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับนะโอเคโอเคครับ อืม เยี่ยม ว้าวดูสิเพื่อนๆนี่นะครับตอนนี้ก็ สูตรตำ ส้มตำ นรกบาคลั่งนะครับผมนะ เมนู ผักที่สองนะครับก็สำเร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับรสชาติหน้าตา นะครับนะเดี๋ยวเราเรามาชิมกันเลยครับ ว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะครับ นรกส้มตำนรกบ้าคลั่งนะครับ ของผมนะครับสูตรผมเองนะครับ อือหือ อือหืออือหือ เยี่ยมครับ